สวัสดีครับ ก็มาถึง EP ที่ 6 นะครับ ในการสอนปรับแต่งตัว adminlte เวอร์ชัน3 นะครับนี่คือ playlist ทั้งหมดที่มีตอนนี้มี EP 1 ถึง EP 5 นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปนะครับไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใน EP นี้ครับ EP ที่ 6 ผมจะสอนตัด หน้า Dashboard นะครับ ใช้เฉพาะส่วนที่เราต้องใช้จริง ๆ นะครับ ส่วนไหนที่ไม่ใช้ตัดออกนะครับผม ไปดูระบบตัวอย่างก่อนครับ อย่างเช่นระบบข้อสอบออนไลน์ ระบบนี้ครับ ก็จะใช้ adminlte เวอร์ชัน3 ในการทำ ระบบหลังบ้านเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ล็อกอินเข้ามาเสร็จปั๊บเจอหน้า Dashboard แล้วก็เจอกล่อง 4 กล่อง นะครับ เจอบล็อก 4 บล็อกนี้นะครับ เหมือนกันกับ ตัวของ adminlte เวอร์ชันนี้ นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ส่วนที่เป็นคอนเทนต์เนี่ย เราก็จะหากราฟหาคอนเทนต์ของเรามาใส่เองนะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้แบบนี้ไปทั้งหมดนะ ตั้งแต่เซลล์ตั้งแต่ Visitor นะครับ Direct Chat อะไรพวกนี้ครับ Sales Graph อะไรพวกนี้ครับ เราจะไม่ใช้ เราจะตัดออกนะให้เหลือหน้าขาวๆว่างๆไว้นะครับ แล้วก็เราให้เอาคอนเทนต์ที่เราจะใช้มาใส่จริงๆนะครับหน้านี้ก็คือหน้า index.html นะครับ เปิดไปในโฟลเดอร์เจอ index.html ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับผม แล้วก็ ลากโฟลเดอร์นี้ครับไปใส่ในโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนโค้ดครับในคลิปนี้ในเวิร์กช็อปนี้ครับมีการแก้โค้ดนะครับ ลบโค้ดออกด้วยนะครับลากมาใส่ในโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนโค้ดที่คุณถนัด นะครับ ไม่ว่าจะเป็น VS Code Sublime Text Atom นะครับหรือว่าโปรแกรมต่างๆที่คุณใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับผม พอเราเปิด index.html ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นครับ จะพาแก้สี navbar กับตัว sidebar เมนูคืนก่อน นะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นสีแดงนะครับที่พาสอนแก้สีตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ จาก EP ชุดนี้นะ จากคลิปชุดนี้นะนี่ครับ EP 3 ก็ EP 4 ที่พาเปลี่ยนสีนะครับ แต่ตอนนี้จะขอปรับคืนให้เป็นสีต้นฉบับก่อนนะครับ วิธีปรับนะครับก็อยู่ตรง tag nav นะครับ อยู่บรรทัด 38 นี่ครับ ที่เป็น style background color เราก็ลบออกก่อน แล้วก็เซฟ ปรับให้เป็นต้นฉบับก่อน refresh ครับ นะครับ เห็นไหม nav bar เป็นสีขาวปกติแล้ว ต่อไปตัว sidebar เมนูครับ sidebar เมนูครับ เลื่อนลงมา เยอะนิดนึงครับ นี่ครับ มันจะมีคอมเมนต์บอกว่า main sidebar container นี่ครับ ส่วน style background color เราก็ลบทิ้งไปก่อน ให้ใช้สีต้นฉบับไปก่อน เพราะว่าเราดูแล้วว่าเวลาจะเข้าไปแก้แก้ตรงไหนใช่ไหมครับ Refresh กลับมาเป็นสีปกติแล้วนะครับ ต่อไปครับ จะพาใช้เครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งเขาเรียกว่า inspect นะครับในเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ ใน Firefox ก็มีวิธีใช้ครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก inspect ล่างสุด นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะเป็นคำว่าตรวจสอบนะครับผมคลิกขวาใหม่ คลิกเข้าไป นะครับ จากนั้นครับ ปกติไอตัวที่เป็นเนี่ยครับ check element เนี่ย มันจะอยู่ทางขวาแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ทางขวาแบบนี้ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนให้มันมาอยู่ด้านล่าง หรือว่าส่วนของ bottom นะครับ นี่ครับ คุณเห็นจุด 3 จุดตรงนี้ไหม นี่ครับ ของเดิมมันเลือกตัวนี้อยู่ เราก็เลือกเป็นตัวนี้ครับ เลือกเป็นตัวนี้นะครับ เลือกเป็นตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมาอยู่ด้านล่างแล้ว นำเอาไว้เช็ค element หรือว่าเช็ค div ต่างๆ section ต่างๆนะครับของแต่ละบล็อกแต่ละบรรทัดนั่นเอง เพื่อเราจะรู้ว่าเราจะต้องไปค้นหา นะครับค้นหา div อะไรค้นหา section อะไรนะครับวิธีใช้นะครับ เราคลิกตรง ลูกศรตรงนี้ครับ select an element in the page to inspect it นะครับผมคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ซ้ายบนสุดนะ ให้มันเป็นสีน้ำเงิน จากนั้นครับ เราจะเช็คว่า โค้ดที่ต่อจาก unique visitor ตัวนี้ครับ มันคือโค้ดอะไร เพราะว่าเราจะตัด นะครับให้เหลือ แค่กล่อง 4 กล่องนี้นะครับ เอามาชี้ดูครับเห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าแล้วโค้ดด้านล่างมันก็จะเลื่อนไปด้วยนะครับเราให้ดูใหม่ นี่ครับ คลิกอีกทีหนึ่ง นี่ครับ มันก็จะ บอกโค้ดด้วยครับว่า ตอนนี้เป็นโค้ดอยู่ใน section ไหน อย่างเช่นนะครับ เราคลิกตรงนี้ทีนึงเห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าเป็น section นี้ class content นะครับ ถ้ามันยังไม่เจอว่ามันอยู่ เราจะ select หาบรรทัดล่างสุด หรือว่าบล็อกนี้ครับ บล็อกที่ใช้ตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ใน div class row เห็นไหมครับ ใน div class row อ่ะดูนะครับ ดูนะ ดูนะ อ่ะนี่ครับ อ่ะเอาใหม่นะครับ ถ้าสมมติว่าเราคลิกหาไม่เจอ เอาใหม่นะ อ่ะคลิกหาปุ๊บมันอาจจะคลุมทั้งหมดนะ อย่างเช่นนะครับ อ่ะปุ๊บ มันไปเลือกเป็น section class content ใช่ไหมครับ แต่เราต้องการให้รู้ว่าไอ้บล็อก 4 กล่องเนี้ยมันจบ มันเปิดที่คลาสไหน ปิดที่คลาสไหนนะครับ เราก็สามารถ ใช้วิธีครับ คลิกแบบนี้ได้ครับ แต่ละคลาส นี่ครับ คลิกไล่ดูได้ อ่ะ อันนี้ปิดคำว่า dashboard นะ ต่อมาก็จะเป็น section content แล้วก็จะเป็น div class content fluid แล้วก็ div class row เห็นไหมครับ จบที่ div class row มันก็จะมีกรอบสี่เหลี่ยมที่เป็นจุดไข่ปลาเนี่ยบอกอยู่ครับว่า เออ นี่ครับ มันเปิดด้วย div class row ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องปิดด้วย div class row ตรงนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เขามีคอมเมนต์บอกอยู่นะครับ ซึ่งคอมเมนต์ คืออะไร คือนี่ครับ บรรทัดนี้นะ small box start box นะครับ เรารู้แล้วว่าอยู่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็อีกตัวด้านล่างเราจะตัดทิ้งให้หมดเลยให้เป็นหน้าขาวๆนะครับ เราก็เลยมีการใช้ตัว inspect เครื่องมือ inspect นะครับของตัว Google Chrome เข้ามาช่วยเช็คนะครับ สรุปนะ div class row ตรงนี้นะ จบที่ตรงนี้นะครับ อ่ะแต่มันยังไม่บอกว่า จบที่บรรทัดไหน นะเพราะฉะนั้นเราเห็นคอมเมนต์แล้วนะ ย้ำอีกทีนะคอมเมนต์ small box start box นี่ครับ เราสามารถคลิกขวาแล้วก็ edit html แล้วก็ copy comment ไว้อีกทีนึงนะ คลิกขวาแล้วก็ edit as html ก็จะสามารถไฮไลท์แล้วก็ copy ได้ นะครับ จากนั้นกลับมาที่โค้ดแล้วก็ Ctrl F นะครับ F funky F front เนี่ยนะครับ แล้วก็วางแล้วก็มันจะ search หาคำว่า comment small box start box ตรงนี้ครับ อยู่ที่บรรทัด 873 นะ อย่าไปจำบรรทัด ย้ำอย่าไปจำบรรทัดให้คนหาแบบนี้เหมือนผมเลยนะครับ ใช้ตัว inspect ก่อนนะครับอ่ะตัว inspect ย้ำให้ดูหลายรอบแล้วก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ อยู่ตัวนี้ครับstart box เราก็คลิก div ตรงนี้ครับ นะคลิก div class row ตรงนี้ครับ ไปดูว่ามันปิดที่บรรทัดไหน ปิดที่บรรทัดนี้นะครับ นี่คือส่วนที่เราเก็บไว้ แต่ส่วนต่อจาก div ปิด div ตรงนี้ครับ เราจะต้องตัดออกนะครับ ก็คือ นี่ครับ main row main row คืออะไรครับ คลิก div class row ถ้าอ่านที่เป็นข้อความก่อนนะครับ จะมีคำว่า sale กลับไปดูหน้า run sale ก็คือตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ที่เป็นกราฟตัวนี้ ที่เป็นกราฟตัวนี้โฟกัสให้อีกรอบหนึ่ง ที่เป็นกราฟตัวนี้นะครับ จากนั้น คลิก div class row ค้างไว้นะครับ เพื่อไปหาแท็กปิด หาแท็กปิดที่เป็น อันนี้ main row นะครับ หาแท็กปิด row ที่เป็น main row เลื่อนลงมานะครับ อาจจะเยอะนิดนึงครับ หลายบรรทัดนิดนึง เลื่อนไปครับ นี่ครับ จบที่ 1448 นะครับ เห็นไหมครับ มันมีคอมเมนต์บอกว่าเนี่ย slash dot class row main row เพราะฉะนั้นเราไฮไลท์ครับขึ้นไปข้างบนเลยครับ นะบางทีเราอาจจะไฮไลท์จากข้างบนขึ้นไปอาจจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนก็ได้ เพื่อที่เราจะได้ลบได้ถูกต้องนะครับผม เลื่อนขึ้นไปครับ นี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ย ที่เป็น คอมเมนต์ ที่บรรทัด 937 main row นะครับไฮไลท์แล้วนะตั้งแต่ 937 จนถึงผมจะไม่บอกบรรทัดนะ เพราะว่าเราอาจจะไม่เหมือนกัน จนถึง 1449 แล้วกันนะครับ จะได้ลบคอมเมนต์ออกไปด้วยตอนนี้คลิกลบไปก่อน กดลบไปก่อนนะครับที่ button นะครับที่คีย์บอร์ดนะโทษทีครับที่คีย์บอร์ดแล้วก็ลบตัวนี้ออกด้วยเนี่ยคอมเมนต์ นี่ครับ จบแล้วเซฟ เซฟนะครับ จากนั้น refresh ดูหน้าผลลัพธ์ เรียบร้อยครับ ยังไม่เพี้ยนนะ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมไม่เพี้ยนนะครับผมเสร็จแล้วสำหรับหน้าแรกนะครับทำให้ clean clean แบบนี้ นะครับทำให้ clean clean แบบนี้นะครับนี่ตัวอย่างระบบข้อสอบออนไลน์นะครับเดี๋ยว จะให้ถ้าอยากลองเล่นนะครับ เข้าไปที่ลิงก์นี้นะ ขอซูมลิงก์นะครับ นี่ครับราคาเบาๆนะราคาเบาๆถ้าสนใจก็เข้าไปเล่นที่ลิงก์นี้ นะครับเสร็จแล้วครับสำหรับหน้าแรกนะครับได้เหลือแค่กล่อง4กล่องนี้นะครับและหน้าต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของ ฟอร์ม เราจะเลือกใช้ editor ครับ นี่ครับฟอร์มนี้ครับ นะเดี๋ยวต้องตัด demo.js ด้วย นะฟอร์มครับเราจะตัด ให้เหลือแค่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ส่วนอื่นที่ไม่ใช้เราก็จะเอาออกนะครับผมสำหรับหน้าแรกของเราเสร็จแล้วครับฝากติดตามนะครับคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ